นี่เพีย
โอ้ยอย่าจะออกจากหัวฉัน
อะไร
เอามาเลยเอามาเลยอย่าปากอย่าปาก
นี่มันมีอะไรเปล่า เปล่าอย่าเฝ้าทักมาเด้อ
เพีย พูดละพูดละมึงดู ว้า ก่อน
ปากปาก
อย่าปากอย่าปาก ปากแห้งก็ได้ อ้ายขี้ดินเข้าตากูห้ามมึงเพียดอกหนึ่ง เพีย เพียอีอ้อย เพีย นี่ก่อนขี้ดินใต้เพีย
อีหลีอีจริง
อ้าดอกเห็ดสะออนดอกเห็ด
จังหวะ
เอาเอาเอากระตามา มึงดอกเห็ดดอกนี้ด้วยอีอ้อย
โอ้ เงียบแตก
เดี๋ยวเอาขี้ดินออกจักหน่อยก่อน
บอกเฮีย
โอ้ย เพียกมึงอยู่มายะอยู่อ่อย กูออกเบิดปะวะ
ส่วนขวดขวด
ใช่ล่ะทัพพี่อยู่ใส่
โอ้ย ให้หัวเขา
เพียอีหลี เพีย
มันไปอยู่ มันไปทางนั้นอยู่
เปิดหยัง แมนคือ เบิดไป เอาทั้งเห็ดทั้งก้อนหินพู้นแหล้ว เอามันเบิดหั้นแหล้ว จะไปเรียกเอาทีหลัง
จะเกิดมาอีกที อู้หอน ตาลายแล้วตอนนี้ เซ่แล้ว